แม่สาเดาได้ว่าเสียงนั้นต้องทรงพลังมากๆ จะไม่ใช่ตัวตุ่นระดับล่างที่โทรมาหา นะ ถ้าดูจากหน้าแล้ว คนที่โทรมาต้องทรงพลังมากๆ ที่จะสยบไอ้จ้อนได้นะ ใช่เขียดแม่เป็นคนคิดบวก <laughs> เสียงนั้นต้องทรงพลังมากๆ ถึงทำให้ไอ้จ้อนสลดขนาดนั้นนะ เหมือนโดนฉีดยาสลบในทันทีเลย
คันบ่เว้าเรื่องนี้ก็บ่ได้อีกเด้บัดนี้ ไอ้สิกูนอนบ่หลับ
บักห่ามึงตำรวจโทรมาหามันมาจากไหนกูนอนบ่หลับกูอยากได้ยินแม่บักห่ามึง
ทีนี้ตำรวจก็โทรมา ตำรวจก็โทรมาก็รู้จักอยู่ดอก เออ แต่ว่าตำรวจที่โทรมาเนี่ย มันเป็นตำรวจชุดที่สืบสวนสอบสวนคดีอยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงนั่นแหละ อืม ผมก็มีเบอร์โทรเขาอยู่ เขาก็โทรมานี่แหละ โทรมาเกี่ยวกับเรื่อง เจ้าหน้าที่ตำรวจที่โทรมาเนี่ยคือเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำคดีให้กับตุ๊กตานั่นนะ ที่โทรมา เราก็มีไลน์ มีไลน์มีเบอร์มือถืออยู่ <coughs> ก็คุยกันนานอยู่นะ คุยกันนานอยู่แต่ว่าไม่ได้คุยเกี่ยวกับเรื่องคดี ไม่ได้คุยเกี่ยวกับเรื่องคดีอยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยง แต่ว่าเขาคุยเกี่ยวกับเรื่องคดีป่าไม้ ตัวตุ่นที่โทรมาเขาคุยเกี่ยวกับเรื่องคดีเรื่องป่าไม้ อืม คดีป่าไม้ห้าไร่ใกล้เขาเลียงซานนั่นแหละ เขาคุยเกี่ยวกับเรื่องป่าไม้ อยากจะรู้ที่มา เขาบอกที่มาที่ไปอะไรยังไง อืม คือที่โทรมาเกี่ยวกับเรื่องคดีป่าไม้นะ ห้าไร่ใกล้เขาเลียงซานนะครับ ไม่ใช่คดีอยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงนะ ที่ตำรวจโทรมาคือคดีเกี่ยวกับเรื่องป่าไม้ คือคดีมันไปเร็วมาก คดี คดีป่าไม้เนี่ยมันไปเร็วมาก แล้วทีนี้เขา เขาเคลียร์ไม่ได้ เขาไหนผมไม่ทราบ เขาเคลียร์เรื่องป่าไม้ไม่ได้ เขาเคลียร์เรื่องป่าไม้ให้กับผู้หญิงคนหนึ่งไม่ได้ เขาก็เลยโทรมาหา สอบถามว่ามันมีแนวทางในการแก้ไขตรงไหนไหม อันนี้ไม่ได้ถาม ถึงไอ้หัวขี้เลื่อยนะ เขาไม่ไว้ใจหัวขี้เลื่อยแล้ว เขาเลยโทรมาถาม ญาติพี่น้อง ว่า มีแนวทางการแก้ไขไอ้ห้าไร่ที่เขาเลี้ยงสัตว์อย่างไร อืม ไอ้นอนนาก็เลยบอกว่า ใจเย็น ทุกอย่างมันก็มีที่มาที่ไป แต่มันเร็วมากเลยนะ แต่มันเร็วมากก็คือ วันที่นี่นี่ใกล้ใกล้ถึงวันแล้วนะ อีกไม่กี่วันนี้ก็จะขึ้นศาลไคฟงแล้วนะ อีกไม่กี่วันก็จะขึ้นศาลไคฟง แล้วเดือนหน้าก็เนี่ยวันที่สิบเจ็ดหน้าดาวพลูโตนี่นะ ก็จะขึ้น ขึ้นศาลนะ นัดคุ้มครองสิทธิ์ แล้วเดือนหน้าวันที่เจ็ดอีกนะ คือคดีมันไปเร็วมากเลย คดีมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย แล้วเขาจะหาวิธีเบรกยังไง เขาจะหาวิธีการต่อสู้อย่างไร ดังนั้นแล้วเนี่ย ก็ต้องมองไว้ว่าถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในนิทานเรื่องนี้ ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในนิทานนี้ ไปเที่ยวฮ่องกงฟู้ดก่อนที่ศาลชั้นอุทธรณ์จะตัดสินนะ อืม ศาลชั้นอุทธรณ์ยังไม่ตัดสินเลย ถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนหนึ่งวนนอนคุกก่อนล่ะ ปัญหามันไม่ได้เกี่ยวกับเงิน ปัญหามันไม่ได้เกี่ยวกับเงินว่าคุณจะมีเงินประกันตัวเท่าไหร่ ปัญหามันจะเกิดขึ้นอยู่กับว่าทั้งจำและก็ปรับ ปรับด้วย และก็จำคุกด้วย อยู่ในนิทานเรื่องนี้ มันคือทั้งจำทั้งปรับ นั่นแหละสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับพี่น้องเอ๋ย มันทั้งปั๊มทั้งจำทั้งปรับมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ มันเป็นแบบนั้น ทีนี้ก็ต้องหาวิธีช่วยแล้วแหละ ต้องหาวิธีช่วยว่าจะช่วยยังไง ผมกลับมองว่าตัวตุ่นอยู่ในนิทานเรื่องนี้โทรมาเนี่ย เขาก็อยากสอบถามคนอยู่ในครอบครัวว่าจะมีวิธีแก้อย่างไร จะมีวิธีแก้ไขอย่างไร เขาต้องโทรถามคนอยู่ในพื้นที่ว่ามันจะแก้ไขยังไง แต่ถ้าไปถามไอ้หัวขี้เลื่อย ไอ้หัวขี้เลื่อย เข้าป่าเข้าดงแน่นอน อืม มันเป็นอย่างนั้นครับพี่น้องเอ๋ย นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น อ่า นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น อันนี้ก็ต้องบอกตรงๆนะ ผมต้องบอกตรงๆกับ เอฟ ซี ทุกท่านให้ฟังว่า คดีที่มันเกิดขึ้นอยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยง ห้า ห้าไร่ไกลเขาเลี้ยงซานเนี่ย โอกาสที่จะรอดมันมีน้อย โอกาสมันที่มันจะรอดมันมีน้อยมาก ผู้หญิงคนหนึ่งจะโอ้โหเป็นวักเป็นเวรออกมาด่าคนนั้นด่าคนนี้ เพราะต้องการดึงกระแสไปหาตัวเอง เพราะต้องการดึงกระแสไปหาตัวเอง ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในนิทานเรื่องนี้นะ เพราะว่าเขาจะโดนแล้วไง ตีเป็นเลขกลมๆว่าเขามีเวลาแค่หกสิบวัน หกสิบวันนะแค่เวลา เอาจริงๆเนี่ยมันมีเวลาไม่ถึงขนาดนั้นหรอก ตีไปสักสองเดือนก็แล้วกัน ผมถึงบอกให้ฟังนะว่า งานนี้มันหนัก ตัวตุ่นอยู่ในนิทานเรื่องนี้เคลียร์เรื่องป่าไม้ไม่ได้ อืม อืม คือเอาจริงๆนะ ตัวตุ่นเคลียร์เรื่องป่าไม้ไม่ได้ ตัวตุ่นอยู่ในนิทานนี้เคลียร์เรื่องป่าไม้ไม่ เพราะป่าไม้เขาก็เป็นสัดส่วนของเขา ป่าไม้อยู่ในนิทานนี้เขาไม่ให้มาแทรกแซงนะ เขาไม่ได้ให้ตัวตุ่นมาแทรกแซงการทำงานของของป่าไม้เลยนะ ปัญหาสำคัญมันอยู่ตรงนี้ มันไม่มีการชะลงชะลอเรื่องคดงคดี ไอ้ห้าไร่แก่เขาเลี้ยงซานเนี่ยปัญหา ไอ้ที่เล่ากันมาเนี่ยคุยกันมาตั้งแต่ตั้งแต่วันเนี้ย ไอ้เรื่องโทรศัพท์ที่ตัวตุ่นโทรมาหาไอ้นไอ้นอนนาเนี่ยนะ ก็อยู่ประมาณนี้ ถามว่ามีการบันทึกเสียงไหม ก็ต้องบอกตรงๆว่าบันทึกเสียง อันนี้ก็ต้องบอกตรงว่ามีการบันทึกเสียงไหม บันทึกเสียง แต่เปิดไหม ไม่เปิด ก็ต้องบอกตรงๆชัดเจนนะ แน่นอนว่าคุณโทรมาผมบันทึกเสียงแน่นอนแต่ว่าเปิดไหมผมไม่เปิด แต่ก็เล่าให้ฟัง เล่าให้ เอฟ ซี ฟังว่าเรื่องมันเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้ จริงๆแล้วเขาไม่ได้มาคุยเกี่ยวกับเรื่องคดีอยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงเลย สิ่งที่ตัวตุ่นโทรมาคือเกี่ยวกับเรื่องป่าไม้นี่แหละไอ้ห้าไร่ไกลเขาเลี้ยงซานนี่แหละ แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทุกท่าน ที่สำคัญ เราก็งงว่าทำไมต้องมาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องห้าไร่แก่เขาเลี้ยงซาน อันนี้ก็ต้องบอกชัดเจนว่าเขาก็กลัว กลัวว่าผู้หญิงคนหนึ่ง อาจจะไปอาจจะได้เป็นวอนนอนคุกก่อนที่ศาลชั้นอุทธรณ์จะตัดสินด้วยซ้ำเพราะมันเร็วมาก คดีมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย ส่งรอบแรกศาลประทับรับฟ้องปั๊บเลย แล้วมีการ โอ้โห มีการสืบสวนโอ้ มีสืบพยานมันเร็วมาก วันที่สิบเจ็ดที่จะถึงนี้คืออะไรเนี่ย นัดคุ้มครองสิทธิ์เลยเดือนหน้าเอาไปวันที่เจ็ดอีก มันเร็วไง ซึ่งก็เป็นไปตามกระบวนการนะแต่ปัญหาก็คือว่า ไอ้ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมันจะยังไงต่อล่ะ ถ้าเกิดไปอยู่ในศาลไคฟงตัดสินทั้งจำทั้งปรับเรียบร้อย ใครจะเป็นคนขายขี้หน้าก็ไม่ทราบเหมือนกันเลย ปัญหามันก็อยู่ตรงนั้นครับพี่น้อง เออ มันเป็นอย่างนั้น ทีนี้ต้องถามว่าใครช่วยมันได้บ้าง จะมีใครช่วยอีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในทันเรื่องนี้ได้บ้าง แม่นอกไส้ช่วยได้ไหม ไม่ได้ แม่นอกไส้ให้แต่กำลังใจ กำลังทรัพย์ช่วยได้ไหมไม่ได้ ฮะ ปัญหาคือมันหนัก อันนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่าเท่าที่เราวิเคราะห์ เรื่องคดีไอ้ห้าไร่แก้เขาเลียงสารค่าปรับค่าเสียเวลามันเยอะ เขตพื้นที่ห้าไร่เนี่ยเขาต้องตีเป็นมูลค่าเท่าไหร่ ราคาค่าเสียหาย ไปขุดสระขุดบ่อปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ดินตรงนั้น จะเก่าหรือใหม่ไม่ทราบ แต่คุณก็ต้องรับผิดชอบ แล้วค่าเสียหายมันเยอะ ได้ยินแว่วๆเข้าหูว่าค่าเสียหายเป็นล้านนะครับพี่น้องเอ๋ย อ่า อันนี้แค่ได้ยินแว่วๆว่าค่าเสียหายเป็นล้าน เออพอเขาไปนับตรงไหนค่าเสียหายเรื่องเรื่องที่ดินไอ้ห้าไร่นี่ก็พอมันก็หนักแล้วนะ แล้วไปขุดสระปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสภาพที่ดินแล้วไปเบี่ยงเบนเส้นทางของน้ำอีกมันเยอะนะ เออมันเยอะ แค่เอารถแมคโครไปขุดสระโดยที่ไม่รับอนุญาตนี่ก็หนักแล้ว เป็นแสนแล้วครับพี่น้องเอ้ย อืม